รถ CHANGAN lumin ปลดล็อกหน้าจอเดิมให้เล่น YouTube Google Map Netflix และเล่นแอปอื่นๆ ได้อีกมากมาย เพียงแค่เสียบสายเท่านั้น Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P.ONE Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมมาทำการปลดล็อกนะครับตัวหน้าจอติดรถยนต์ของรถไฟฟ้ารุ่นใหม่กับเจ้า CHANGAN lumin นะครับ CHANGAN lumin เนี่ยเป็นรถที่มีทั้งหมด 2 ประตู มีที่นั่งนะครับ 2 แถวเป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กนะฮะในตัวนี้เองเนี่ยก็จะมีหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอขนาดประมาณ 11 หรือประมาณถึง 12 นิ้วนะครับในลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ในวันนี้เนี่ยจะทำให้ตัวหน้าจอเดิมนะครับของรถ CHANGAN lumin ตัวนี้นะครับสามารถเล่นใน2ตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Map Netflix TV ออนไลน์และแอปอื่นๆ อีกมากมายนะครับโดยใช้เจ้าตัวกล่อง MICHIGA xPlay6 ในตัวนี้นะครับซึ่งในส่วนของการเชื่อมต่อเนี่ยเป็นการเชื่อมต่อแบบ plug and play นะครับไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการแฮ็กนะครับไม่มีการงัดแงะรถแต่อย่างใดเลย ในวันนี้เนี่ยจะมาเชื่อมต่อให้ดูกันด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวิธีการเชื่อมต่อตัวกล่อง MICHIGA xPlay6 ตัวนี้กับตัว CHANGAN lumin มันเป็นยังไง และลักษณะการใช้งานทำอะไรได้บ้าง ติดตามชมกันได้เลยครับ โอเคครับ ในตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับตัวรถ CHANGAN lumin แล้วนะครับ นี่เลย ตัวนี้นะครับ ตัวรถเองเนี่ยก็จะมีcontrol พวงมาลัยนะครับ มีปุ่มเลื่อนเพลงนะครับ โดยในเบื้องต้นเนี่ยรถคันนี้เป็นรถ 2 ประตูนะครับ จะนั่งด้านหลังเนี่ยก็นั่งตรงนี้นะครับ คันนี้มีติดตั้งเครื่องเสียงด้วยนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะมารีวิวกันแบบละเอียดเลยเนี่ยคือเจ้าตัวกล่อง MICHIGA xPlay6 นะครับ เพื่อเปลี่ยนตัวหน้าจอขนาด 11 นิ้วของ CHANGAN lumin คันนี้ ให้กลายเป็นจอ Android นะครับ เพียงแค่เสียบสาย นี่ครับ เดี๋ยวเราลองเสียบสายกันดูนะครับ แล้วเราจะขึ้นนาฬิกาจับได้ว่าใช้เวลาประมาณกี่วินาทีนะครับ เสียบปุ๊บ นาฬิกาขึ้นจับเวลาเลยครับ ตัวกล่องก็จะมีแสงขึ้นแดงๆแบบนี้นะครับ รอดูกันนะครับว่าจะใช้เวลาประมาณกี่วินาที ส่วนตัวกล่องเนี่ยสามารถเก็บไว้ตรงนี้ได้นะครับ ในตัวนี้เนี่ยเป็นการเชื่อมต่อแบบ plug and play นะครับ นี่เลยขึ้นแล้วนะครับ นาฬิกาหยุดเลยครับปุ๊บครับ แล้วเดี๋ยวไปดูรีวิวการใช้งานกันในช่วงต่อไปเลยครับ หลังจากที่เจ้าตัวรถ CHANGAN lumin นะครับ เชื่อมต่อตัว MICHIGA xPlay6 เสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาลองเล่นกันในฟังก์ชันหลาย ๆ ฟังก์ชันกันดูนะครับ ฟังก์ชันแรกเลยนะครับ คือเรื่องของการเล่นYouTube แล้วกันนะครับ ด้วยหน้าจอที่ขนาดประมาณ10 นิ้วหรือ 11 นิ้วนะครับ สามารถเล่นในส่วนของตัว YouTube ได้นะครับ เราก็สามารถ search จากตรงนี้ได้ สามารถกดฟังเพลงได้นะครับจากตัว YouTube ในลักษณะแบบนี้ อันนี้ผมปิดเสียงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าคันนี้มีทำเครื่องเสียงกันในวันนี้นะฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยเสียงไม่มีดีเลย์แน่นอนนะครับไว้มาทดลองเล่นกันที่ร้านกันได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่ารวดเร็วนะครับนี่กดจอเต็มแบบนี้ได้ เลื่อนคลิปแบบนี้ได้นะครับ ย่อจอเล็กแบบนี้ได้นะครับผม นี่คือในส่วนของตัวแอป YouTube นะครับต่อมาลองนำทางกันบ้างดีกว่าอย่างตัว Google Map นะครับ ธีมตามอุปกรณ์นะครับเบิร์บ สั่งการด้วยเสียงลองดูกัน ไปสวนจตุจักร รวดเร็วนะครับรวดเร็วทันใจเลย ทำให้หน้าจอเดิมของรถ CHANGAN lumin ตัวนี้นะครับกลายเป็นจอ Android ได้ ในตัวนี้เนี่ยมีการอัปเดตมาใหม่นะครับเราสามารถแบ่งครึ่งจอจากหน้าเมนูหลักอย่างรวดเร็วได้นะครับกดอย่างเงี้ย แบ่ง YouTube กับตัว Google Map ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ แบ่งครึ่งจอแบบจัดสัดส่วนได้ด้วย กด2ครั้งเพื่อสลับนะครับฟึบฟึบ ฟึบฟึบ อย่างเงี้ยบางทีเราอยากแค่ดูแมปเล็กๆพอนะครับ แต่ YouTube เนี่ยใหญ่ๆหน่อยเพราะเราต้องการดูภาพเคลื่อนไหวนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ หรือดูเป็นมิวสิกวิดีโอบ้างดีกว่าฮะแบบนี้ นะครับ ในรถคันนี้มีคอนพวงมาลัยมาด้วยนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับดันเพื่อเพิ่มเสียงลดเสียงแต่ครั้นี้เราปิดเสียงไว้อยู่เพราะว่าเราทำเครื่องเสียงกันนะครับ อยากให้เต็มจอก็เล่นแบบนี้ได้ และทุกท่านนะครับยังสามารถเล่นในส่วนของตัวแอปอย่าง Netflix แบบนี้ได้ นะครับเพื่อดูซีรีส์แล้วก็ดูในส่วนของตัวภาพยนตร์ต่างๆนะครับแต่ว่าในตัวนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ล็อกอินไว้นะครับ นอกจากตัว Netflix เนี่ยยังมีแอปอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ สามารถ โหลดได้นะครับผ่านตัว Play Store ตัวนี้ เป็นลงชื่อเข้าใช้ตัว Gmail นะครับและใครอยากจะรับชมการใช้งานตัว xPlay 6 แบบเต็มๆนะครับ ก็จะมีเป็นลิงก์ที่ปุ่มตัว i มุมบนขวานะครับสามารถไปกดดูกันได้ ผมรีวิวแบบละเอียดไว้ให้ดูแล้วนะครับร้านของเรามีหน้าร้านนะครับมีบริการนอกสถานที่แล้วก็มีของใน Shopee Lazada ด้วยตามคอนเซปต์ MICHIGA xPlay เลยครับ นี่ก็คือวิธีการเชื่อมต่อนะครับและลักษณะการใช้งานนะครับตัว MICHIGA xPlay6 นะครับกับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ CHANGAN lumin นะครับซึ่งสำหรับใครที่มีรถไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับหรือว่าเจ้าตัว CHANGAN lumin แบบนี้เนี่ยก็สามารถนำรถนะครับมาเชื่อมต่อเจ้าตัวกล่อง MICHIGA xPlay6 แบบนี้ได้ที่ร้าน P.ONE Car Audio ของเราเรามีสาขาอยู่ทั้งหมด 12 สาขาทั่วประเทศหลากหลายจังหวัดเลยและสาขากรุงเทพนะครับที่ลาดพร้าว 87 ตรงข้ามกับเซเว่นแยก1นะครับมาทดลองเล่นกันก่อนได้ที่สำคัญเลยเรามีบริการนอกสถานที่นะครับและเราก็มีทีม call center ที่เป็นคนไทยด้วย มีร้านใน Shopee Lazada เรียกได้ว่ามีความมั่นใจได้แน่นอนเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 029323485 ครับ 084-524-4433 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ www.carpromarket.com เข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ จองคิวติดตั้ง จองคิวติดตั้งนอกสถานที่นะครับ พูดคุยเกี่ยวกับการเชื่อมต่อกล่อง xPlay6 ตัวนี้ได้ที่ ID Line @pone และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบวิดีโอในชุดนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย เราจะมีนวัตกรรมใหม่ๆในรถยนต์มาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันอีกแน่นอนเลย วันนี้ผมแมทธิวขอตัวลาไปก่อนกับตัว CHANGAN lumin ติดตั้งอัปเกรดนะครับ ปลดล็อกหน้าจอให้กลายเป็น SMART TV ไปก่อน บ๊ายบายครับ